คำเตือน คลิปวิดีโอที่ได้รับชมต่อจากนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาล่อแหลมหยาบคาย เยาวชนที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ กูเตือนมึงแล้วนะ ไป
โอเคครับเพื่อนครับแล้วก็กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับในช่องของ Chip Smith นะครับผมแต่ที่เปลี่ยนแปลงแตกต่างออกไปนั่นก็คือเราอยู่กันในช่อง วี สาม <laughs> นะครับเพราะว่าช่องหลักเราไม่สามารถลงคลิปได้ครับเพราะฉะนั้นก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจ ทั้งสามช่อง ให้กับผมด้วยนะครับนะกดไว้เลยทั้งสามช่องกดซับไปนะครับวันนี้มาในรอบเที่ยงครับกับสมาชิกกว่า สองพัน คนครับผมมาแจ้งรอบเที่ยงเช่นเคยครับมีค่ายละสี่เกมเหมือนเดิมโจ๊กเกอร์มีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับมีแพ็กเมติกมีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บนะครับสี่เกมนะครับในส่วนของ พี จี ครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บนะครับแล้วก็คุยกับสมาชิกในกลุ่มบอกให้ไปไปลองเล่นแมวให้หน่อยนู่นนี่นั่นเขาก็จะเขาก็จะไปเล่นแมวเหมือนกันผมก็จะไปเล่นแมวเหมือนกันได้เหมือนกันครับขอมาก็จัดให้เพราะฉะนั้นก็ น่าจะได้ไปตบแมวกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับกับแมวนรก Lucky Neko ครับเพราะฉะนั้นก็รับชมไว้เพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับไม่แนะนำให้เพื่อนเล่นตามเนาะโอเคไม่เสียเวลาไปดูกันใน Lucky Neko กันครับ ลงชักโครกไป โอเคมา พี่ก็ขอมาก็จัดให้ฮะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับใน Lucky Neko รอบเที่ยงแบบนี้นะฮะเพราะว่า เออลืมบอกช่วงเวลานะฮะช่วงเวลาก็คือผมให้ไว้ที่สามดาวแล้วกันสำหรับช่วงเวลานะเพราะว่ารอบเที่ยงจริงๆมันแตกง่ายครับแต่วันนี้เป็นวันศุกร์เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์มันจะเหลือแค่สองดาวครับเปอร์เซ็นต์การแตกนะเพราะช่วงนี้มันหลายปัจจัยครับหนึ่งผู้เล่นเยอะสอง พี จี ไม่เหมือนเดิมครับ นะผมคิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็น่าจะเห็นเพราะว่าคิดว่าน่าจะเล่นไปสักพักแล้วก็เดี๋ยวคงมีกระตุกกระตุกเหมือนทุกเกมนะช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรครับพอเล่นเล่นช่วงแรกอาจจะยังพอได้อยู่พอเล่นไปสักพักเริ่มหนืดเริ่มหน่วงนะฮะ เออก็ลองดูแล้วกันครับ ก็เพื่อนๆสมาชิกขอกันเข้ามาก็จัดให้ครับตรงนี้สวยครับฟวัมเข้าไปครับ ขอแมวเข้ามาเอ๊ะหรือว่า หรือว่าพอบอกว่าจะมาเล่นแมวปุ๊บตามกันมาหมดทีนี้ชิปเป๋ง กูไม่แตก <laughs> ไปโอ้สวยแมวเบิ้ลแมวเบิ้ลแมวเบิ้ลไม่ใช่ออสเตรเลียนะฮะแมวสองตัวติดกันนะฮะเออ หนักอยู่ครับหนักอยู่ครับดอกนี้เพราะว่า เมื่อก่อนนะผมเคยได้แบบห้าแมวห้าตัวติดกันนะโอ้โหพลิกล็อกนะฮะ เกือบหงายหลังเก้าอี้กันไปเลยทีเดียวเชียวนะเพราะว่าแมวแมวมันติดกันเป็นตัวจ่ายสูงสุดเลยนะครับรู้สึกรู้สึกว่าจะเป็นอย่างนั้นแน่ ฟัมก็ไปดอกนี้ โอ้ยลูกคิวไม่มาแถวแรกนะเพื่อนๆนะอะไรครับเนี่ย มา แล้วก็ คลิปนี้นะฮะเดี๋ยวลงในช่อง วี สาม นะครับเพราะว่าไม่มีช่องให้ลงนะครับ โอ้เข้าฟรีครับอีเสร็จไปตอนกด bet สี่สิบไม่เข้าเนี่ยฮะพอลงมา bet ยี่สิบเข้าเฉย What the fuck ลองดูว่าฟรีมันจะฟรีจริงๆหรือเปล่าครับฟรีทิ้งไปเลยนะฮะไม่ได้อะไรเลย <laughs> ไม่เป็นไรฮะมาจัด เออลูก A ลูก K ครับสวยงามครับ from ก็ไปคูณหกครับตัวคูณยังน้อยครับน้อยนิดเหลือเกินนะฮะ ไอ้ไวมาแต่ไม่เข้าอะไรนะครับ เริ่มแต๋วขึ้นทุกวันแล้วนะเวลาเล่นเกมมานะ โอ้โหไม่เข้าจริงๆด้วยนะเหลืออีกห้า ฟรีสปิน ครับอยู่ที่คูณสิบแล้วโอเคพอได้บ้างแหละ สวยครับฟัมก็ไปคูณสิบสองครับที่ลูก K ลูก J ไม่มาแถวสองไม่เป็นไรไปกันต่อนะฮะเพราะว่าเข้าฟรีครับไม่ได้ซื้อ <laughs> อ่าลูก J ลูก K ต่อเนื่องไปยังไงเอ้ยโอ้โหไม่มีสาหร่ายนะในแถวที่สอง อยากได้แมวเบิลอีกสักรอบนะฮะ แมวเบิลอ๋อ ได้แต่ตัวคูณอีกแล้วนะครับตัวเข้าไม่มีเลยนะเอ้ยแมวโอ้ยแมวไม่เบิ้ลแถวแรกเนี่ยโอ้ปะโถเอ้ยนะฮะ อยากได้แมวแถวแรก เมื่อกี้ถ้ามีแมวตัวแรกมานะบอกเลยว่าน็อกนะฮะมันจะรู้สึกว่ามันจะกลายเป็น วาย ให้ด้วยใช่ป่ะใช่มันจะกลายเป็น ทำหน้าที่เป็น วาย แล้วก็ทำหน้าที่เป็นตัวเข้าที่สูงมากเนี่ยฮะ ซึ่ง จบ ได้ดีครับเมื่อกี้นะสำหรับการเข้าฟรีโดยไม่มีอะไรกั้นนะครับ ไอ้สูงจัง สูงจังลดหน่อยนะทุกคนนะ bet ยี่สิบซื้อแพงไปนะครับ มา ลองดูซื้อเองดอกแรกเป็นยังไงเปิดแรก ไอไอแล้วเพื่อนๆไอ ไอซ์ อ่ะ เริ่มมีเขาโครงมาแล้วครับแหม่ เขาโครงที่ไม่ใช่เขาโครงแตกนะครับเขาโครงเจ๊งครับ <laughs> ชิปเป่งอ่ะซื้อชุดแรกน่าจะเจ๊งครับเพื่อนดูทรงแล้ว เออเสียทรงอีกแล้วครับผม เหลืออีกสองฟรีครับอยู่ที่คูณสิบสี่มีอะไรบ้างให้เราลุ้นตื่นเต้นมีไหมไม่มีขนาดวายมายังไม่เข้าอะไรเลยนะฮะ ชิปเป่งแล้วครับ อ่าจบไม่สวยว่ะ นะครับพอซื้อเองจบไม่สวยครับนึกว่าลายคำนวณในในตัวฟรีสปินจะดีกว่านี้นะ พอสรุปว่าซื้อเองเจ๊งว่ะ ไอ้เช็ดเป็ด ช่องก็ไม่มีให้ลงเจ๊งอีกกู <laughs> ปั่นดีกว่าตอนแรกว่าจะซื้อต่อเออ มาดูลายคำนวณข้างนอกบ้างดีกว่าครับว่า มันจะคำนวณบ้างไหมนะ เบ็ดก็กลางๆเหมือนที่เล่นทุกครั้งแหละทุกคนนะ สำหรับเทคนิคการตบแมว ไม่รู้มันจะตบเราหรือเราเราจะตบมันนะครับ ดูน่าจะเป็น อย่างแรกมากกว่านะมันจะตบเราหรือเปล่านะครับเข้าซื้อแล้วไม่คำนวณแบบนี้ช่วงนี้ พี จี เป็นเกือบทุกเกมครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นต้องอาศัยจังหวะอาศัยเวลาดีๆนะครับนะ พี จี เป็นอย่างนี้เกือบทุกเกมครับยิ่งเกมเข้าซื้อนะอือ น้ำตา เช็ดหัวเข่านะครับ เอ่อลูกสิบดอกนี้สวยงาม อืมอืม โอเคชุดนี้ยังไงเพื่อนแป๊ดเข้าไปฟวม เดี๋ยวได้ลายดีๆสวยๆก็เดี๋ยวอีกสักรอบแล้วกันนะลองดูว่า จะรอดหรือจะร่วงนะครับแต่ตอนนี้เหมือนจะร่วงนะครับทุกคนครับ มา โอ้อะไรครับเนี่ย ยังได้อยู่นะยังไม่แย่เท่าไหร่พัดดอกเมื่อกี้สวยงามครับ เริ่มไม่คำนวณเพราะฉะนั้นโอ้สูงจัง ได้ดอกสิบเอ็ด สิบสองได้อยู่ เทหน้าตักครับทุกคนครับมา ให้มันรู้ไปว่าช็อตพลิกนรกช็อตปาฏิหาริย์จะไม่เกิดขึ้นกับเราครับ สิบ ฟรีสปิน ครับผมไป อ่ามีแววอีกแล้วครับมีแวว อ่า อ่าสามดอกติดครับ โอเคดอกสี่มาคูณสิบบัมเข้าไปโอเค เบาๆแต่ก็ได้อยู่อ่าได้ เอ ได้ซูชิ โอ้โอ้โอ้ ยังอยู่ที่สิบครับตัวคูณยังอยู่ที่สิบครับอ่าพัดชุดนี้สวยแปรดเข้าไป มามามาโอเคลูก เอ ต่อเนื่องไปฮะ เหลืออีกห้า ฟรีสปิน อืมไม่เข้าแล้ว วาย อยู่ลึกไปหน่อยนะ แต่ต่อให้ วาย อยู่ตื้นๆนะครับมันจะไม่เข้ามันก็ไม่เข้าเลยครับ เออปวดตับจริงๆแป๊ดลูกเคไปดอกนี้ แหมสลายไม่มีมานะแถวซองนะ มาดิเพื่อนๆแหมได้แต่แมวอีกแล้วเหลืออีกสาม ฟรีสปิน ครับ ยังไงเอ่ยโอ้เย่ โอ้เย่ โอ้เย่ แปรดเข้าไปดอกนี้ ได้กลองมาช่วยชีวิตกันเพื่อนครับอืม ถ้ากลองไม่มากูตาย <laughs> เออได้กลองมานะ โอ้เย่ เกือบตายกำไรมานิดหน่อยฮะ กำไรนิดหน่อยน้อยนิดน้อยนิดนิดหน่อยน้อยนิดนะฮะ มาต่อเนื่องกันไป ฟับ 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 อ้าวลืมหยุดนี่หว่าลืมไปว่าพอมันแตกมาแล้ว <laughs> ปกติผมหยุดก่อนนะลืมหยุดลืมหยุดเล่นครับลายเลยไม่คำนวณเลยครับฟับ แฟบ แปรด ปิด คุณสี่ครับโบะเข้าไป ชึก ชับ งึด งัดโอ้โห ไหลเป็นน้ำเลยนะครับเออ <coughs> คำนวณคืนมาบ้างเพื่อนสวยงามโคมแดงครับ เห็นโคมแดงๆแล้วอยากไปเที่ยวสำนักโคมเขียว อ่าเพื่อนๆงงสำนักโคมเขียว <laughs> คืออะไรลองหาข้อมูลทางอ่า อินเทอร์เน็ตดูนะฮะอ๋อได้แมวเบิลอยู่แล้วแมวเบิลอือสองเจ็ดสองแมวเบิลลูกเจต่อเนื่องไปฮะบู๊ ข้างนอกแตกดีกว่าข้างในเยอะครับ <laughs> ข้างในแทบจะร้องนะฮะ ฟรัมเข้าไป อย่างนี้เรียกว่า แมวนรกนะฮะ แตกนอกนุ่มในโคมแดงแถวแรกว่าไงเพื่อน โอ้เป็น scatter ลงมาแทนนะฮะ <coughs> ไม่เป็นไรฮะ เออตั้งชื่อปกคลิปดีกว่าแตกนอกนุ่มในเออโคมแดงแปรดเข้าไป นึกอะไรได้กูก็เอาไปตั้งชื่อปกอะเนาะ <laughs> อยู่ดีก็นึกคำมาได้นะครับ มา เพิ่มลด bet กันไปครับตามถนัดนะผมถนัดประมาณนี้ bet กลางๆนะครับจัดเลย สิบ ฟรีสปิน เช่นเดิมนะครับเพราะได้ scatter แค่สี่ตัวประจำนะครับ อ่ามีแววอีกแล้วทุกคน มีแววอีกแล้วทุกคน ชิบเป่งแล้ว อืมเข้าซื้อไม่มี <laughs> เข้าซื้อไม่ไม่ได้ไม่ได้เรื่องเลยเนี่ย อ่ะชิบหายแล้วศูนย์เลยว่ะ ยังไง เออลูกเจมาก่อน อย่าตายเพื่อนคูณสิบแปด อือหือ ดูท่าศพไม่สวยครับอ้าวยังไงต่อครับอย่างนี้มีให้ลุ้น scatter แตกในหรือเปล่าครับ ถ้าแตกถ้าแตกเรียกว่าแตกนอกนุ่มในครับ มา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  โอ้โหแถวสุดท้ายเพื่อนมาเพื่อน เพื่อน เบรกอีสเลยครับ เออสองฟรีสุดท้ายครับน่าจะจบไม่สวยคูณยี่สิบสองโบ๊ะเข้าไป น่าจะจบไม่สวย สองฟรีสุดท้ายฮะ มาฟรับเข้าไปคูณยี่สิบสี่แป๊บเข้าไปหนึ่งดอก ดอกสุดท้ายเดี๋ยวมาลุ้นกัน ชุบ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 โอ้โห ลูกโคมแดงไม่ลงมานะแถวแรก เจ๊งฮะเจ๊งเจ๊งขาดทุนไปเกือบสี่ร้อยนะ <sighs> ต่อกันไปไม่เป็นไร สู้ครับต้องเอาไปโม้พี่คนนั้นให้ได้นะครับ ไม่รู้พี่หรือน้องครับผมคนมารยาทดีผมเรียกพี่หมดนะครับ คนอะไรยอตัวเองเก่งที่ไหนเลย ฟับแปรดเข้าไปลูกเคมาไม่ถึงครับแมวมาขวางกั้นทางด่วนไว้อยู่ อ่า เออสวยชุดนี้เป็นวายอย่างนี้โอ้โหได้เจมาเบาเหลือเกิน มีต่อไหมไม่มีต่อขนาดวายลงมาก็ไม่มีตัวเข้าอะไรครับเนี่ย ฟั่มเข้าไป แตกนอกมันกว่าเยอะฮะข้างในเจ็ดเป็ดเอ้ย หิวข้าวจุงท้องร้องโอ้โอ้โอ้ดอกนี้โอ้ซาร่าโอ้ซาร่า โอ้กลองทั้งแถบเลิกดีไหมเนี่ยเฮ้อ อย่างนี้เลยนะครับเหมาะที่จะตั้งชื่อคลิปเลยครับแตกนอกนุ่มในครับ <laughs> ข้างในแม่งนุ่มนิ่มชิบเป่งข้างนอกแม่งแตกดีว่ะ อะไรวะเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวเบรกสักแป๊บแล้วกันนะครับทุกคน แตกนอกมาอย่างนี้นะฮะ อ่า อ่าชื่นใจนะก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด sub นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับช่องใหม่ของผมนะ วี สาม นะครับขอให้จบที่ วี สาม เถอะอย่าไป วี สี่ วี ห้า เลยกูเหนื่อย <laughs> เออ มาดิ แปรดเข้าไป โอเคแปรดเข้าไปอีกดอกหนึ่ง แหมกลองไม่ถึงเนี่ยเป็น วาย มาแล้ว ยังไงต่อฮะ คำนวณมาบ้างเพื่อนเมื่อกี้อุตส่าห์หยุดให้แป๊บหนึ่งแล้วนะ โอ้หยุดให้หยุดให้แป๊บเดียวหยุดเร็วเกินไป หยุดน้อยเกินไปโคมแดงมาไม่ถึงว่ะเสียดายจุง ฮึบ ฮึดปรึดปริด แงด แง้น แข็งโป๊ก ไอ้ กดกี่ทีก็ไม่มาเออสิบมาชุดนี้ โอ้โหไม่มีคอมโบ โอ้โคมแดงมาสวยงามคูณสองแปรดเข้าไป โคมแดงยังไม่เท่าไอ้กลองชุดเมื่อกี้นะกลองในตัวจ่ายหนักครับ หนักกว่ากลองก็ไอ้ตัวแมวนั่นแหละนะแมวเบิลแมวเบิล มาดิเพื่อน สักชุดที่เพื่อนให้ชื่นใจจะได้เลิกนะ <laughs> ดูทรงไปไม่น่าไปต่อครับ โอ้โคมแดงมาไม่ถึงไปต่อไม่น่ารอดครับเพื่อนๆดูตัวตัวเกมเริ่มจะไม่ใช่เทอร์โบแล้วเพื่อนๆเห็นไหมดูมันหมุนดูมันหมุน นะฮะบอกแล้วว่าเล่นไปสักพักนะมีปัญหาแน่นอนครับสำหรับ พี จี ช่วงนี้เป็นเกือบทุกเกมโอ้กรองอีกชุดหนึ่ง โอ้ scatter มาสามตัวแล้ว ได้ลุ้นสามช่องครับมายังไงต่อเพื่อนเข้าฟรีมาดีแป๊ดปุ๊ดแป๊ดไม่อะไรไม่มีอะไรออกเลยนะฮะ เริ่มเริ่มหมุนแปลกๆแล้วครับเริ่มโอ้ไม่เป็นจังหวะแล้วโอ้ วุ้มเข้าไปเป็นลูกเคมาเพื่อนสวยงามตามสั่งครับแรดเข้าไปครึ่งแผงโปรเข้าไป นะครับเป็นวายมาอย่างนี้น่าได้ลูกคิวเบาๆฟัมเข้าไปเจมาแถวแรกที่เพื่อน เจมาแถวแรกที่เพื่อนพร้อม scatter ที่รออยู่สามตัวครับแปรดแฟบปิดไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผม <laughs> เฮ้ย กูละท้อใจ ขอสักเท่าหนึ่งแล้วกันเท่าหนึ่งเลิกเลิกซะจบจบไปนะดูทรงไปต่อไม่น่ารอดครับ เข้าซื้อก็ไม่ได้ นะอะไรก็ไม่รู้ ฟัมก็ไป อ่ะครึ่งแผงจัดไปฟรุมเข้าไป โอเค คูณหกฟรุมเข้าไป มีต่อไหมฮะอ่ะได้ลูกเจมาเป็น Y ครับ ได้อะไรต่อไหมเออ Y มาอย่างนี้สวยครับฟรุมเข้าไป มีต่อไหมมีต่อไหมโอเค Y มาอีกฟรุมเข้าไป ยังไง โอเคแตกนอกครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นผมว่าได้มาเท่านึงนะผมเลิกดีกว่านะขอบพระคุณทุกคนที่รับชมจนถึงตอนนี้แล้วกันนะครับ ฝากเพื่อนทุกคนครับกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับช่องของผมด้วยนะครับรับชมไว้เพื่อความบันเทิงก็พอครับเพื่อนครับไม่แนะนำให้เพื่อนเล่นตามนะแล้วก็กดไลค์ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับกด sub ไว้ด้วยนะครับโอเคเกมหน้าเป็นเกมอะไรรอติดตามได้เลยครับนะ แตกแล้วก็เลิกครับทุกคนครับ ข้างในแย่ครับ คลิปนี้แตกนอกนุ่มในบาย